เพอร์ฟอร์มมิ่งโฟล์คลอร์ หมู่บ้านวัฒนธรรมบ้านดงมัน กันตรึม เป็นเพลงพื้นบ้านนิยมกันมากในจังหวัดสุรินทร์ เนื้อเพลงกันตรึมใช้ภาษาเขมรขับร้อง กันตรึมถือเป็นแม่บทของเพลงพื้นบ้านและการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆ ของจังหวัดสุรินทร์ ประวัติความเป็นมา ดนตรีบรรเลงประกอบ คือ กลองโทน สกวร และซอ ตรัว เหมือนกับประเทศกัมพูชา วงดนตรีกันตรึมมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของชาวสุรินทร์มาแต่อดีต ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีแบบใดๆ เช่น งานแต่งงาน งานศพ งานพิธีกรรมต่างๆ หรือใช้บรรเลงในพิธีเซ่นสรวงบูชา สรงเจ้าเข้าผี เป็นต้น งานพิธีต่างๆ ของกลุ่มชาวไทยเขมรส่วนมาก มักจะใช้วงกันตรึมบรรเลงยืนพื้นตลอดงาน กันตรึมใช้เป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงโดยทั่วไป มีการสืบทอดตามแบบการละเล่นพื้นบ้านแบบรุ่นสู่รุ่น คือ เมื่อผู้เล่นกันตรึมคณะเดิมชราภาพหรือย้ายถิ่นที่อยู่ ก็จะถ่ายทอดให้แก่ผู้สนใจเพื่อสานต่อ เรือมมองกลจองได เป็นการรำประกอบในพิธีบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งแต่เดิมเป็นการรำแบบพื้นเมืองที่ไม่มีรูปแบบ ต่อมาได้รับการปรับท่ารำให้เป็นรูปแบบขึ้นมา โดยอาจารย์จากภาควิชานาฏศิลป์ วิทยาลัยครูสุรินทร์ เมื่อปี 2526 โดยปรับท่ารำจากท่าพื้นเมืองให้สวยงามขึ้น เพลงร้องก็ใช้ทำนองเพลงกันตรึม คำร้องเป็นภาษาเขมร โอกาสที่ใช้แสดง ใช้แสดงได้ทุกโอกาสในการทำพิธีบายศรี ประเพณีบายศรีสู่ขวัญเป็นพิธีสำคัญอย่างหนึ่งของชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งในมูลเหตุแห่งความดีและไม่ดี เพราะถือว่าเป็นการเรียกขวัญให้มาอยู่กับตัว พิธีบายศรีสู่ขวัญจัดได้ทั้งในโอกาสแสดงความชื่นชมยินดี และเป็นการปล่อยใจให้ของขวัญจากคณะญาติมิตร และบุคคลทั่วไปได้ดีมีโชค หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมาเยี่ยมเยียน ก็จัดพิธีสู่ขวัญให้ เป็นต้น ทำนองเพลงมองกลจองไดจะมีทำนองเฉพาะ ส่วนเนื้อร้องมีหลายอย่างแตกต่างกันออกไป
เรือมมองกจองได การแต่งกาย แต่งกายแบบพื้นเมืองสุรินทร์ คือหญิงนุ่งผ้าถุงไหมพื้นเมือง ยาวกรอมเท้า สวมเสื้อแขนกระบอก มีผ้าสไบเฉียงไหล่ แล้วมามัดรวมด้านซ้าย ชายจะนุ่งผ้าโจงกระเบนสีพื้น หรือเรียกว่าผ้าหางกระรอก สวมเสื้อคอกลม ผ้าคาดเอว เครื่องดนตรีที่ใช้คือ กลองกันตรึม ซอกันตรึม ฉิ่ง และกรับ เรือมปันโจน หรือรำเทพประดับทรง เรือมปันโจนเป็นการแสดงที่แทรกอยู่ในพิธีกรรมที่เรียกว่าบองบอส แปลว่าการรักษาคนไข้ พิธีกรรมชนิดนี้นับว่าเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาอย่างหนึ่ง ในลักษณะของความเชื่อ ผู้ที่ทำพิธีจะต้องเป็นผู้ที่ถือศีลและปฏิบัติตนไปในทางที่ดีงามอยู่เสมอ และต้องได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากครูอีกทอดหนึ่ง การเริ่มพิธีกรรม เมื่อคนทรงเข้าสู่โรงพิธี จุดเทียนธูป ท่องคาถาถึงคุณเทพยดาต่างๆ และเมื่อเทพเริ่มประดับทรงแล้ว ผู้ทำพิธีก็จะรำไปรอบๆ สี่ทิศ ร่ายรำในลักษณะต่างๆ ที่ช่วยเสริมในการรักษาอาการป่วยไข้ โดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นอัมพาต การรักษาด้วยวิธีนี้มิได้มุ่งหมายให้คนไข้นั้นหายขาด แต่หากว่าเป็นการรักษาเพื่อเพิ่มพูนกำลังใจให้คนไข้ต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ ที่มาเบียดเบียน ถึงแม้จะไม่ได้เป็นการรักษาโดยตรง ก็เป็นประโยชน์ในทางอ้อมเป็นอย่างมาก เรือมบันโจนจะใช้วงกันตรึมพื้นบ้านบรรเลงประกอบการละเล่นทำนองพื้นบ้าน ได้แก่เพลงกันจันเจก อาไขกัด และเชิบจ๊ะ เครื่องดนตรีมีดังนี้ ตรวยหนึ่งกัน เปยอหนึ่งเลา สกรวน กองกันตรึม ฉู่ ฉิ่ง ฉาบ และกรับ ในปัจจุบันบางพื้นที่ใช้แคนร่วมบรรเลงด้วย
เรือมอันเร หรือรูดอันเล เรือมอันเลเป็นการละเล่นของชาวไทยเขมรในแถบจังหวัดสุรินทร์ นิยมเล่นกันในเดือนห้า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย และเพื่อความสนุกสนาน การเรือมอันเรจะใช้ผู้เล่นไม่จำกัดจำนวน ขึ้นอยู่กับสถานที่การฟ้อนรำ ฝ่ายหญิงจะรำรอบสากที่กระทบกัน ฝ่ายชายที่ยืนดูรอบๆ หากอยากจะรำคู่กับฝ่ายหญิงคนไหน ก็สามารถเข้าไปโค้งและขอรำคู่ด้วย โดยจะพากันรำเข้าสากในช่วงที่สากแยกกัน และรีบชักเท้าออกเมื่อสากกระทบกันตามจังหวะและท่วงทำนอง ซึ่งแต่เดิมนะคะ มีเพียงสามจังหวะ คือ จุงมุย มลบโดง และจึงปรี ต่อมาจึงได้มีการพัฒนาท่ารำและจังหวะจำนวนเพิ่มขึ้น กล่าวได้ว่าเรือมอันเรเป็นศิลปะการฟ้อนรำที่เป็นที่รู้จักกันมามากที่สุด และอาจถือเป็นการแสดงการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เย มาลบมา ដងអើយនេះ ត្រស៊ូលណវដូចភ្នំនេះ ញើមលុកមកដងអើយនេះ ត្រស៊ូលណវដូចភ្នំនេះ នាងល្អបង
ลิเกเขมร ลิเกเขมร คือศิลปะการแสดงพื้นบ้าน หรือนาฏศิลป์พื้นบ้าน การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ของร่างกาย โดยให้มีท่วงทีลีลางดงามตามลักษณะเฉพาะของแต่ละท้องถิ่น นอกจากนี้นะคะ ยังมีดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลง มีการขับร้องด้วยภาษาเขมร หรือภาษาตามท้องถิ่นประกอบการแสดง การแต่งกายในการแสดงลิเกเขมร จะแต่งกายง่ายๆ ใช้เสื้อผ้าที่สวมใส่ในชีวิตประจำวัน แต่มีสีสันฉูดฉาด และจะสวมกรองคอที่มีลูกปัดห้อยเป็นเส้นระย้าร้อยลงมาจากกรองคอ บางคนจะสวมเครื่องประดับศีรษะคล้ายเทริด ทำด้วยกระดาษ ทำให้เกิดความสวยงาม ปัจจุบันลิเกเขมรแบบโบราณดั้งเดิมค่อยๆ หายเลือนไป เนื่องจากผู้แสดงที่เคยแสดงก็ล้มหายตายจากไป บางคนแก่ชราลง ประกอบกับไม่ได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อน จึงสามารถหาดูได้ยากมากๆ ค่ะ
การละเล่นพื้นบ้าน 1. กนบติงตอง 2. จะเรียง หรือจำเรียง 3. เรื่อมตรอด 4. กันตรอบเมือน 5. เรื่อมจับกับ 6. หมากเก็บ 7. มอญซ่อนผ้า กนบติงตอง เป็นภาษาเขมร แปลว่า ตั๊กแตนตำข้าว กนบติงตองเป็นการละเล่นเลียนแบบลีลาการเคลื่อนไหวของตั๊กแตนตำข้าว การเต้นตั๊กแตนตำข้าวมีจังหวะลีลาที่สนุกสนาน เร้าใจ จึงทำให้การละเล่นตะนบติงตองเป็นที่นิยมทั่วไปทั้งในแถบอีสานใต้และจังหวัดใกล้เคียง เพลงและดนตรีที่ใช้ประกอบ ดนตรีที่ใช้ประกอบเป็นวงมโหรี ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ 1. กลองโทนสองใบ สกรวด 2. ปี่ในหนึ่งเลา ปี่ไฉไล 3. ซอด้วง 4. ฉิ่งหนึ่งตัว
ทำนองเพลงที่ใช้ประกอบในการเล่นกระหนบติงตอง ใช้ทำนองเพลงกระหนบติงตองระยะแรกๆ เนื้อร้องเป็นภาษาเขมร ต่อมาระยะหลังได้มีการแต่งเนื้อร้องตามงานหรือโอกาสที่ไปแสดง เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนั้นๆ เนื้อเพลงที่ใช้มีทั้งภาษาเขมรและภาษาไทย วิธีการแสดง ในการแสดงจะแบ่งผู้แสดงออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย โดยสมมุติให้เป็นตัวตั๊กแตนตัวผู้และตัวเมีย เมื่อเริ่มแสดง ผู้แสดงเป็นตัวตั๊กแตน จะเต้นตามจังหวะเพลงกระหนบติงตองออกมากลางเวที ผู้แสดงส่ายตัวไปมาเลียนแบบลีลาของตั๊กแตนให้มากที่สุด ในขณะเดียวกัน ผู้แสดงเปลี่ยนลีลาการเต้นไปตามจังหวะดนตรีและคำร้อง เพื่อให้เกิดความสวยงามตามจังหวะเร่งเร้าสนุกสนาน ผู้เต้นจะต้องใช้ส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย เช่น มือ แขน ขา ลำตัว และหน้าตาประกอบด้วยในขณะเต้น ขณะแสดงจึงมีบทร้องประกอบด้วย ส่วนมากจะใช้บทร้องในแต่ละตอนเป็นช่วงในการเปลี่ยนท่า เพราะเนื้อหาในบทร้องจะสอดคล้องกับงานแสดงนั้นๆ เช่น งานบุญประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานกฐินหรืองานบวชนาค ท่ารำในการรำกระหนบติงตองจะมีขั้นตอนคือ เริ่มแรกจะเป็นบทไหว้ครู จะเต้นเป็นลักษณะตัวกระหนบมายืนอยู่หน้าเวที อาจแปรรูปเป็นแถวรูปตัววีหรือตัวยูก็ได้ ท่าที่สองเป็นท่าตั๊กแตนเช็ดปากหลังกินอาหาร ท่าที่สามเป็นท่าป้องตาดูเหยื่อ ท่าที่สี่เป็นท่าหยอกล้อกัน โดยยืนหันหน้าเข้าหาคู่ แล้วใช้มือล้อกัน ท่าที่ห้าเป็นท่าสะกิดกัน โดยตั๊กแตนตัวผู้จะอยู่หลังตั๊กแตนตัวเมีย แล้วตั๊กแตนตัวเมียจะผงะหันหน้ามามองตั๊กแตนตัวผู้ ทำท่าจะตีหรือจิกคืน ท่าที่หกเป็นท่าหยอกล้อกัน แล้วเดินเข้าหากัน
จะเรียง หรือ จำเรียง จะเรียง เป็นการละเล่นพื้นเมืองที่เน้นการขับร้องมากกว่าการร่ายรำ มักจะใช้กลอนสดเป็นส่วนใหญ่ เนื้อร้องเป็นภาษาเขมร บรรยายถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ในอดีต และปัจจุบัน การเรียกจะเรียง จะเรียกตามชนิดของเครื่องดนตรีที่ประกอบการจะเรียง เช่น ถ้าใช้ปี่ที่มีชื่อว่า เปยจรวง เป่าประกอบ เรียกว่า จะเรียงจรวง ถ้าใช้ซอบรรเลงประกอบเรียก จะเรียงตรัว และหากนำจะเรียงไปขับขานกับการละเล่นพื้นบ้านอะไร ก็จะใช้คำว่า จะเรียงนำการละเล่นนั้นๆ ซึ่งการละเล่นของชาวไทยเชื้อสายเขมรในอีสานใต้ และตามแนวชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา จะเน้นในการขับร้องจะเรียงมากกว่าการร่ายรำ มีทั้งจะเรียงที่ร้องโต้ตอบเป็นคู่ๆ ระหว่างชายหญิง และมีการร้องกันเป็นกลุ่ม ซึ่งมีผู้นำขับร้อง เรียกว่า หัวหน้า หรือพ่อเพลงและแม่เพลง อาจจะมีลูกคู่คอยร้องรับในจังหวะ เช่น จะเรียงซันตุ้ย จะเรียงตรด จะเรียงบะเริน เป็นต้น ปัจจุบันการละเล่นเนจเรียงเกือบทุกประเภทที่เคยได้รับความนิยมในอดีต ได้ถูกหลงลืมและลดความสำคัญไปจากสังคมชาวไทยเขมร จนแทบไม่มีให้ชมให้ฟังอีกเลย
เรื่อมตรุษ หรือรำตรุษสงกรานต์ เป็นหนึ่งในการละเล่นในบุญแคแจด แต่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นการละเล่นเพื่อให้คนมีส่วนร่วมในการบริจาคทานเพื่อสาธารณประโยชน์ การละเล่นเรื่อมตรุษมีมาตั้งแต่สมัยใดก็ไม่อาจทราบได้ แต่ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านเล่นการละเล่นนี้แล้วในช่วงสงกรานต์ หรือในภาษาเขมรเรียกว่า แคแจด ถือเป็นการสิ้นสุดปีเก่าในการนับปีของชาวบ้านในสมัยก่อน ผู้คนในหมู่บ้านจะออกมาร้องเล่นเต้นเพลง พักผ่อนหย่อนใจ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ทำนองในการร้องของแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันออกไป เป็นการร้องเกี้ยวกันระหว่างหญิงชาย ตังเขาหรือผู้นำร้องจะเป็นผู้ร้องนำ และให้ผู้หญิงเป็นผู้ร้องรับ ทำนองจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องตลก เช่น ร้องว่าไปจับช้างมาได้สามตัว แต่ช้างหลุดไปหนึ่งตัว เครื่องดนตรีมีเพียงกลอง ฉิ่ง และฉาบเพียงเท่านั้น กันตรอบเมือน หรือ ปรบไก่ การเล่นกันตรอบเมือน เป็นการละเล่นที่นิยมมาก เช่น เมื่อมีการขึ้นบ้านใหม่ ฉลองพระ บวชนาค งานปีใหม่ และงานศพ เป็นต้น ลักษณะการละเล่นคล้ายๆ กับเจรียงเบริญ และเพลงโคราช โดยจะมีผู้เล่นเป็นฝ่ายชาย ฝ่ายหญิง ฝ่ายละ 2 ถึง 3 คน ร้องเป็นนิทาน บทเกี้ยวพาราสี บทตลกเฮฮาอวยชัยให้พร และจะมีลูกคู่คอยร้องรับเวลาร้องว่า โอนอแก้ว แกวพี่อาเอย นอนาแกวเอย พร้อมกับปรบมือให้จังหวะ การละเล่นชนิดนี้ไม่มีเครื่องดนตรีบรรเลงประกอบ จะมีเฉพาะการปรบมือให้จังหวะเท่านั้น
เรื่อมจับกรับ หรือ รำจับกรับ เรื่อมจับกรับเป็นการแสดงพื้นบ้านชนิดหนึ่ง การแสดงจะมีทั้งชายและหญิง ลีลาการแสดงจะใช้การขับกรับเป็นสำคัญ มีการหยอกล้อระหว่างคู่เล่นชายกับหญิง จังหวะจะมีท่าเร็วตามลักษณะของเพลง จำนวนผู้แสดงจะมีกี่คู่ก็ได้ แต่จะมีคู่ที่ออกมาร่อกันอยู่สี่คู่ แต่ละคู่จะใช้การร่ายรำที่แตกต่างกัน วิธีการแสดงเริ่มด้วยการไหว้ครู เป็นการแสดงการคารวะครูผู้มีประสิทธิประสาทวิชา ใช้เพลงที่เรียกว่า ถวายครู จบเพลงไหว้ครูต่อด้วยเพลงที่สอง อายายกราย คู่แรกจะออกมาร่อตามลักษณะของเพลง เพลงที่สาม กันตรอบ คู่ที่สองจะออกมาร่อจังหวะเพลงจะเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง เพลงที่สี่ ปการันเจก คู่ที่สามจะออกมาร่อความเร็วจะลดลงนิดหนึ่ง เพลงที่ห้า โอละนอย คู่ที่สี่จะออกมาร่อและคู่นี้จะรำเร็วขึ้น ลีลาของคู่ร่อก็จะมากขึ้น ช่วงสุดท้ายของเพลงจังหวะจะเริ่มช้าลงเล็กน้อย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้แสดงทั้งหมดเตรียมพร้อมที่จะจบช่วงการแสดง ดนตรีจะทอดเสียงลง เรื่อมจับกับจะใช้วงดนตรีกันตรึมพื้นบ้านบรรเลง เครื่องดนตรีประกอบด้วย ตรัวหรือซอกันตรึมหนึ่งกัน เปยอหรือปี่อ้อหนึ่งเรา สกรวนหรือกลองกันตรึมหนึ่งคู่ ฉิ่ง ฉาบ และกรับ เพลงประกอบการละเล่นจะใช้เพลงทำนองพื้นบ้านกันตรึม ได้แก่ เพลงถวายครูหรือมอญโยนดาบ ไอยายกาย กันตบ ปการันเจก และโอระนอย
หมากเก็บ กติกาก็คือต้องมีการเสี่ยงทายว่าใครจะได้เล่นก่อน โดยใช้วิธีขึ้นร้าน คือ แบมือถือหมากทั้งห้าเม็ดไว้ แล้วโยนหมาก ก่อนจะหงายมือรับ แล้วพลิกมือกลับรับหมากอีกที ใครมีหมากอยู่บนมือมากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นผู้เล่นก่อน จากนั้นจะแบ่งการเล่นเป็นห้าหมาก โดยหมากที่หนึ่งทอดหมากให้อยู่ห่างๆ กัน แล้วเลือกลูกนำไว้หนึ่งเม็ด ก่อนจะไล่เก็บหมากที่เหลือ โดยการโยนเม็ดนำขึ้น พร้อมเก็บหมากครั้งละเม็ด และต้องรับลูกที่โยนขึ้นให้ได้ ถ้ารับไม่ได้ถือว่าตาย หรือถ้ามือไปถูกเม็ดอื่นก็ถือว่าตายเช่นกัน มอญซ่อนผ้า การเล่นมอญซ่อนผ้าจะมีผู้เล่นจำนวน10คนขึ้นไป นั่งล้อมวงกัน โดยมีผู้เล่นหนึ่งคนสวมบทเป็นมอญ คอยถือตุ๊กตาหรือผ้าที่มัดเป็นปมคล้ายตุ๊กตา เดินรอบวง ในขณะที่เพลงมอญซ่อนผ้าดังขึ้น ผู้รับบทเป็นมอญจะต้องซ่อนผ้าไว้ด้านหลังของคนใดคนหนึ่ง และต้องรีบเดินวนมานั่งในตำแหน่งผู้ถูกซ่อนผ้า ผู้ถูกซ่อนผ้าต้องหยิบผ้านั้นขึ้นมาไล่ตีมอญ ก่อนที่มอญจะมานั่งในตำแหน่งของตนสำเร็จ หากตีไม่ทัน ผู้ถูกซ่อนผ้าจะต้องรับบทเป็นมอญแทนในตาถัดไป